ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายในเดือนมกราคม 2568 ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ก็ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าความรักที่จบลงไปแล้วก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่รายละเอียดไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ สามารถกดได้เลยค่ะ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูดวงความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ใบต่อมานะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ เหมือนความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ มีใครสักคนหนึ่งที่ยังคงหวงความโสดอยู่ หวงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอยู่ ไม่ได้อยากที่จะแชร์เรื่องราวส่วนตัวให้กับใครฟังก็ได้นะคะนะ หรือว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยค่ะ มีลักษณะที่ ขี้หึงมาก หวงมากนะคะ ชอบตามคุณอยู่ตลอดเวลาเลยอย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่6เหรียญค่ะ6เหรียญเนี่ยบ่งบอกว่า เขาคนนี้นะคะอาจจะทุ่มเทให้กับคุณมากๆเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นความรักที่มีความแบบไม่เท่าเทียมกัน หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเนี่ยค่ะ ทุ่มเทให้กับเขามากๆเลยก็ได้นะ แล้วดูแล้วเขาไม่ค่อยตอบสนองอะไรสิ่งที่คุณ ให้ไปเลยนะคะมาดูต่อค่ะ มีไพ่7ถ้วยค่ะ7ถ้วย4เหรียญเนี่ยจะต้องระวังนะคะว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้มีแค่คน2คนนะคะ หรือว่าการที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วค่ะ เขาอาจจะมีใครอื่นเนาะเข้ามาอาจยังคงคุยกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆนะคะนะหรือว่าคนโสดนะคะในช่วงนี้ถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็มีคนเข้ามานะแล้วก็ให้ระวังด้วยค่ะว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะเราอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่1ถ้วยค่ะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าความรักความสัมพันธ์น่ะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีความรักมันมีความชอบพอกันเนอะแต่บางทีมันอาจจะเป็นแบบความรักที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้แน่นแฟ้นมากนักเราเนี่ยยังไม่ได้รู้เรื่องราว background ของเขายังไม่ได้รู้ด้านมืดของเขาแบบนี้ค่ะดังนั้นไพ่บอกว่าอยากให้ศึกษาดูใจไปก่อนนะคะอยากให้ค่อยๆเรียนรู้ไปว่าตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะบางคนเนี่ย ไม่ใช่ในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะที่เราให้เขาไปอ่ะเรื่องเงินทองด้วยนะคะ เราเนี่ยทุ่มเทในเรื่องเงินทองเข้าไปด้วยดังนั้นน่ะอาจจะต้องระวังนะคะมีไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะเด็กถือเหรียญเนี่ยมันหมายถึงว่าผลประโยชน์นะ ผลประโยชน์ทางเงินผลประโยชน์ทางกายผลประโยชน์ทางใจนะคะดังนั้นนะคะชาวธาตุลมในเดือนนี้ต้องระวังหน่อยค่ะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย จะเป็นยังไงเนาะต้องศึกษาเขาดูดีก่อนใช้เวลาค่ะใช้เวลา ต่อมาค่ะเป็นไพ่6ไม้ค่ะ คุณกำลังคุยอยู่คนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะคือไม่ได้เจอหน้ากันบ่อยนานๆทีเจอหน้ากันทีนะคะอันนี้ไพ่6ไม้ค่ะ ต่อมาค่ะไพ่ High Priest ค่ะ High Priest 7ถ้วย4เหรียญนะคะ สัญญาณไม่ค่อยโอเคเลยนะคะไพ่ High Priest เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเราอาจจะไปชอบพอกับใครที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นไปได้ตอนแรกเนี่ยก็คือคุยกันมาดีๆเนาะไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าพอคุยมาได้สักระยะหนึ่งนานและเกิน4เดือนขึ้นไปละนะคะ ยังไม่ได้เป็นอะไรกันอีกนะคะแล้วอยู่โป๊ะแตกขึ้นมาว่าเขาเนี่ย มีใครอีกคนนะคะ แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะหรือคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าคุยกันมาตั้งเนิ่นนานแล้วเขาก็ไม่ได้มีใครเราก็ไม่ได้มีใครแต่เขาก็ยังไม่ให้สถานะกับเราสักทีนะคะหรือว่าการที่ณตอนนี้คุณสองคนคบกันนะคะเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เขาเคยนัดทานข้าวกับคุณอ่ะสมมุตินะไว้เย็นนี้อ่ะนัดทานข้าวกับคุณไว้เย็นนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วเพื่อนชวนไปเตะบอล เพื่อนเขาชวนไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะเลือกเพื่อนมากกว่าเลือกเราดังนั้นความสำคัญของเราเนี่ยมันมีความลดน้อยลงไปนะคะบางทีเนี่ยไม่ค่อยได้ฟังคำที่เราพูดด้วยซ้ำคำคนอื่นอ่ะสำคัญกว่าคำที่เราพูด เข้าใจเนอะอ่ะมาดูต่อนะคะไพ่9ถ้วยค่ะคนคนนี้ค่อนข้างหลั่นล้าค่ะ คนที่คุณคุยอยู่อะค่ะค่อนข้างหลั่นล้า ชอบเข้าสังคมชอบเป็นที่รู้จักหรือบางทีคนนี้เขาก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เป็นที่รักของคนใครหลายคนแล้วกันนะคะเขาเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่ใครนะกวางคิดว่ามีไพ่9ถ้วยขึ้นมาถามว่าพวกคุณเวลาเจอกันมีความสุขไหมก็มีความสุขแหละ เพราะเขาเป็นคนที่แบบ entertain มากๆเลย เป็นคนสนุกสนานน่ะพอเราอยู่ด้วยแล้วมันก็ happy อะนะคะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยถามว่า มีแนวทางชัดเจนไหมจริงจังไหมวางแผนอนาคตหรือยัง กวางคิดว่ายังเนาะยังไม่ค่อยมีความเป็นหลักเป็นแหล่งสักเท่าไหร่ จากที่ไพ่ขึ้นมาแล้วผสมผสมขึ้นมา นะคะ มันเป็นความรักที่หวือหวาอยู่อะนะคะ ไม่ว่าคุณจะคบ มานานเท่าไหร่แล้วนะคะ มันเป็นความรักที่หวือหวาอยู่เรื่อยเลย คือมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดอะพออยู่กับเราก็รักเราแหละ แต่พออยู่กับเพื่อนฝูงอะเพื่อนฝูงก็สำคัญกว่า นะคะ มาต่อค่ะ เป็นไพ่8เหรียญค่ะ ความสม่ำเสมอของเขาไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ความสม่ำเสมอ เมื่อก่อนก็สม่ำเสมอเนอะอาจจะมีการถามคุณว่าทานอะไรหรือยัง วันนี้ทำอะไรอยู่ good night good morning อะไรเงี้ย ไอ้คำพวกนี้น่าจะลดน้อยลง นะคะ หรือบางทีเนี่ยคุณส่ง ไลน์ไปก็อาจจะแบบไม่ค่อยตอบ ทั้งที่ อ่านมาแล้วก็ say yes ตอบแค่นิดๆหน่อยๆก็ได้เนอะแต่ว่ามันเหมือนแบบมันไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วอะค่ะ ความรักความอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะลดน้อยถอยลงมาก็เป็นไปได้นะคะ แล้วเหมือนตัวเขาเนี่ยโฟกัสในเรื่องอย่างอื่นมากกว่า ไม่ค่อยได้สนใจคุณเท่าไหร่ค่ะ ไพ่ The Fool ค่ะ คนที่คุณคุยนะคะที่ยังไม่ได้ให้สถานะเนอะก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขายังกลัวในเรื่องของความรัก กลัวการเริ่มต้นใหม่ กลัวความจริงจังอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะก็เนี่ยอยากที่จะโลดแล่นไปเลยเรื่อยๆนะคะ มาดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ มีไพ่ The Star ค่ะ 5 ไม้นะคะ10 เหรียญค่ะ แล้วก็ King of Wands ค่ะ ตามด้วย Hangman ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันอยู่นะคะ กวางก็คิดว่าในเดือนนี้ก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่นะ แต่ว่าก็จะมีการกลับมาเจอกลับมาพูดคุย กลับมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะนะแต่ว่าก็ต้องให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงค่ะนะถ้าเกิดว่าเราไปทวงถามในเรื่องแบบว่าจะชัดเจนไหมจะยังไงไหมจะมีแผนในอนาคตไหมถ้าเกิดพูดในเรื่องนี้กับเขานะคะมีโอกาสที่จะทะเลาะกันนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอาจจะรอเวลาไปก่อนนะคะอาจจะไปถามในเดือนถัดไปก็ได้นะคะ ส่วนความรักของคนมีคู่นะคะทิศทางความรักกวางคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาในอดีตนะคะมันก็ยังคงอยู่นะไม่ได้ มันไม่ได้จางลงไปนะคะมันไม่ได้รับการแก้ไขนะแล้วก็ถ้าเกิดเราเอาปัญหาเนี้ยมาพูดอีกนะคะก็มีโอกาสที่จะทะเลาะกันเหมือนกันนะ ดังนั้นเราอาจจะต้องระวังการพูดอะไรแบบนี้หรือว่าในช่วงนี้เราจะมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายใจร้อนมากๆเลยนะคะอยากปะทะกับเขาเหลือเกินนะคะอันนี้ก็ใจเย็นๆก่อนเนอะนะแล้วก็ถ้าเกิดใครถามถึงในเรื่องของเวลาค่ะอยากให้เขาให้เวลาให้กับคุณอะไรแบบนี้นะคะ กวางคิดว่า การให้เวลาเนี่ยเขาก็อาจจะให้ไม่ได้เยอะเต็ม 100% นะ แต่ว่าก็จะมากกว่าเดิมค่ะนะคะก็จะมากกว่าเดิมจากเมื่อเดือนที่แล้วหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณอาจจะแบบเจอหน้ากันแบบ เดือนนึงครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เดือนนี้ก็อาจจะได้เจอกันเยอะหน่อยบ่อยหน่อยนะคะแต่ว่าพอเจอกันแล้วอ่ะก็อยากให้เป็น safe zone ของกันและกันเนอะเนี่ย ไพ่ The Star ค่ะนั่นหมายถึงว่าเขาก็ยังหาคนที่ เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกสงบอ่ะ เขาไม่ได้อยากอยู่แล้วแบบทะเลาะกันเป็นปัญหาใส่กันอยากให้อยู่แล้วเป็นความสบายใจให้กันและกัน แบบให้คุณรับฟังในสิ่งที่เขาพูดหรืออะไรแบบนี้นะคะในลักษณะแบบนี้นะคะ มาดูต่อค่ะว่าความคิดของเขานะคะความคิดของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะขอดูหน่อยนะ มีไพ่ Lover ค่ะ แล้วก็ Judgment นะคะ แล้วก็1เหรียญค่ะ แล้วก็4ถ้วยค่ะตัวเขาก็ต้องการเวลาเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็ King of Swords ค่ะตัวเขาต้องการเวลาและไม่ต้องการให้คนมาบังคับไม่ชอบเลยให้ใครมาจ้ำจี้จ้ำไชมาบอกว่าจะต้องชัดเจนต้องแบบนู้นจะต้องแบบนี้ไม่ชอบทำตามคำสั่งของใครอะไรแบบนี้ดังนั้นน่ะเขาอยากที่จะตัดสินใจเองมากกว่าค่ะ เขาว่าจริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะ ที่คุณแบบ ครึ่งครึ่งกลางๆมานะคะไม่ชัดเจนมาเป็นระยะเวลานานนะคะแต่เขาก็ จริงใจกับคุณจริงจังกับคุณนะคะแล้วก็อยากที่จะคิดเอง <laughs> อยากที่จะคิดเองแบบ แล้วแต่อารมณ์เขาอะเอามาไหมว่าอันเนี้ยไพ่คือแล้วแต่อารมณ์เขา ฉันโอเคเมื่อไหร่ฉันก็โอเคอะไรประมาณนี้นะคะ การที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยมันก็ spark ได้ตลอดแหละ เพราะมีไพ่ Lover ขึ้นมา Lover เนี่ยแสดงถึงการแบบ ชอบอะ ชอบอยากอยู่ด้วยอะนะคะ นะถ้าเกิดว่าการที่คุณสองคนน่ะได้มีเวลาร่วมกันนะคะจากการเป็นที่สบายใจซึ่งกันและกันแล้วอ่ะมันก็ยังมีความ spark ด้วยนะ นะคะความ spark เนี่ยแหละค่ะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถไปได้มันสามารถขับเคลื่อนไปได้เนาะ ดังนั้นน่ะเราอย่าทะเลาะกันดีกว่านะคะพยายามเป็นความสบายใจให้กันและกัน พูดอะไรที่มันแบบว่าดู ว่าวิวนิดนึงก็ได้นะ เขาจะได้แบบโอเคเขาอาจจะชอบอะไรอย่างงี้นะคะ มาดูต่อนะคะว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะกวางขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณค่ะ ความรู้สึกโอ้ passion ล้วนๆนะคะอัศวินถือไม้ค่ะคนคนนี้ดูแล้วเป็นคนชอบเอาชนะเนอะ แล้วก็ เด็กถือไม้ค่ะชอบเอาชนะจริงๆแหละนะคะ Temperance ค่ะ แล้วก็ Queen of Pentacles ค่ะ เขาชอบที่คุณแต่งตัวดีแต่งตัวสวยๆนะ แล้วก็แบบแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อนี่แหละทุกเพศทุกวัยนี่แหละค่ะ ดังนั้นน่ะกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ตอนนี้อย่าปล่อยตัวเองให้โทรมเขาชอบที่คุณดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็ Strength ค่ะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขารักคุณจริงเขาชอบคุณจริงๆ ถ้าใครดูคลิปกวางอ่ะมาบ่อยๆเนี่ยค่ะ ถ้ามันไม่ได้มีไพ่ถึงคำว่ารักเนี่ย กวางจะไม่พูดถึงเลย กวางจะไม่แสดงออกเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันไพ่มันขึ้นนะคะว่าเขาเนี่ยเขารักคุณจริงๆ เขาชอบคุณจริงๆ เขามีความคิดถึงจริงๆนะคะนี่ไพ่ Strength เนี่ยหมายถึงความคิดถึงความรู้สึกว่าคุณเนี่ยคือ ที่พักพิงที่พักพิงของเขาอะไรประมาณนี้นะคะนะ เขาชอบที่คุณแบบดูแล้วสวยดูแลตัวเองดูหล่อดูเนี้ยบอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นน่ะอย่าได้ปล่อยตัวนะคะแล้วก็ Temperance ค่ะ นั่นหมายถึงว่าอยากที่จะติดต่อกลับมาหา ถ้ามีเวลาว่างจากเรื่องงานหรืออะไรแบบนี้นะคะ อยากที่จะเข้ามาหาคุณ แต่มันมีไพ่อีก2ใบนี้ค่ะนั่นหมายถึงว่าเขาเนี่ยมีบางอย่างบางทีเขาก็รู้สึกอยากจะเอาชนะคุณมากเหลือเกิน บางทีเขาก็รู้สึกอยากเอาชนะมากเหลือเกิน แล้วไพ่2ใบนี้กวางคิดว่าแสดงถึงความ หวงด้วยนะ ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของความขี้หึงอ่ะคุณไม่สามารถที่จะไปตามเขาได้นะว่าเขาไปไหนทำอะไรเมื่อไหร่อ่ะ แต่เขาอ่ะอาจจะตามคุณนะ อยากรู้ว่าคุณทำอะไรยังไงเมื่อไหร่นะคะ แล้วเวลาถ้าคุณอยู่กับเพื่อนฝูงเนี่ยเขาก็จะแสดงตัวออกตัวทันทีเลยว่า คุณเนี่ยเป็นของเขา ว่าสั้น <laughs> นะคะ ไพ่ Page of Wands เนี่ยมันเป็นไพ่ในเรื่องของ sexual card เนอะก็คือในเรื่องของการ spark กันอะการที่ชอบอยู่ด้วยกัน การที่เกาะแกะอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยเขาชอบนัวเนียกับคุณนั่นแหละ <laughs> นะคะ แล้วก่อนหน้านี้มีไพ่ Lover ด้วยเนอะLover แล้วก็มี Page of Wands เนี่ยก็คือบอกเนี่ยอยากนัวเนียมาก อยากจะเข้ามาอยู่ด้วยมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะหน้าหนาวนี้กวางคิดว่าชาวธาตุลมจะไม่หนาวอีกแล้วนะคะจะมีคนมากอดนะ นะเราก็ต้องแบบอุ่นเตียงรอไว้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ แนะนำค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ ทุกคนกวางไม่ต้องการวันเกิดนะ กวางไม่เอาวันเกิด กวางไม่เอารูปนะคะ กวางอยากได้แค่ชื่อคุณและชื่อเขานะคะ ขอแค่ชื่อคุณแค่ชื่อเขานะ ชื่อเล่นก็ได้ค่ะ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายค่ะ หนึ่งใบนะคะหนึ่งใบเขาบอกว่า soul connection ค่ะ คุณกับเขาเนี่ยมี soul connection คือ ความผูกพันระดับจิตวิญญาณ เวลาคุณอาจจะมีความรู้สึกได้ว่าตอนช่วงที่คุณคุยแรกๆอ่ะ ทำไมรู้สึกเราให้ใจเขาเร็วจังเลยอ่ะทำไมเราอินกับเขาจังเลยอ่ะ ทำไมเรารู้สึกคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาทำไมเราคุยแล้ว เฮ้ยเหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยใช่อันเนี้ยความหมายของไพ่ใบนี้นะคะหรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เวลาคุณฝันถึงอ่ะ จะต้องมีเรื่องราวที่เกิดกับเขาตลอดเลยหรืออาจจะเขาโทรมาอะไรแบบเนี้ยเป็นแบบนี้นะคะนี่คือเขาเรียกว่าความผูกพันระดับจิตวิญญาณนะคะ กวางก็ไม่รู้ว่าใช้คำถูกต้องหรือเปล่านะแต่ว่ามันเป็นความหมายอันประมาณนี้นะคะ กวางขอเปิดอีกใบนิดนึงนะคะอีกใบนึงเขาบอกว่า influencer เนี่ยไม่ใช่ influencer influence นะคะก็คือ อิทธิพลนั่นเองนะบางทีเนี่ยการที่เราฟังคำคนอื่นมากๆในช่วงนี้มันอาจจะไม่ดีต่อเราเนอะเพราะว่ากวางสังเกตได้อะว่ามันมีไพ่ High Priest ขึ้นมาใช่ไหมคะ นั่นหมายถึงว่าตัวเราในช่วงนี้จะมีความคิดเยอะคิดมาก ดังนั้นน่ะมันก็จะอ่อนไหวไงเวลาคนมาพูดนู่นพูดนี่ใส่เรานะคะอะไรที่มันไม่น่าฟังอ่ะก็ไม่ต้องฟังหรอกค่ะ ก็ปล่อยไปหรือมันอาจจะเป็นอิทธิพลในด้านไหนรู้ไหมเวลาคุณดูหนังอ่ะ แล้วคุณอินอ่ะ หรือคุณเห็นเพื่อนๆอ่ะกำลังจับมือถือแขนกับแฟนอยู่อ่ะบางคนโสดเนอะบางคนโสดเห็นแบบ เฮ้ยเขาจับมือถือแขนอ่ะอินอ่ะอยากมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย คนที่มีแฟนแล้วแล้วก็รีบไปบอกแฟนเนอะบอกว่าเธอฉันอยากจะกอดฉันอยากจะอะไรอย่างงี้บ้างนี่ก็มันก็เป็นอิทธิพลเหมือนกันนะเธอจ๋า นะคะอะไรที่มันเป็นด้านบวกก็รับเอาไว้เนอะอะไรที่มันเป็นด้านลบเนี่ยเราก็ทิ้งมันไปนะคะ มัน New Year แล้วนะคะ New Year คือ New Me ค่ะ New Year New Me นะคะนะพยายามปรับตัวไปเรื่อยๆค่ะวางขอไพ่ข้อความนิดนึงละกันนะคะก่อนไป เขาบอกว่าคนเก่าๆของเขาเนี่ยยังวนเวียนอยู่ในชีวิตเขาตัดไม่ขาดนี่ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะที่เขาเนี่ยไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะกวางถึงบอกค่ะว่ามันมีไพ่7ถ้วยขึ้นมา7ถ้วย High Priest ขึ้นมาความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะไม่ได้มีแค่2คนอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวหรือว่าตัวเขาเนี่ยยังไม่พอนะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยต่างคนต่างเป็นคนที่ใช่ของกันและกันหรือยัง เขาบอกว่าเขาขอโทษถ้าเขาเคยทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจหรือเสียน้ำตานะคะอันนี้ก็คือข้อความจาก เขาคนนั้นนะคะ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวค่ะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ มาปรึกษาอะไรเนี่ยคือกวางยินดีหมดเลยนะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย